พี่ส้มคะ
ความรู้สึก
ความรู้สึกค่ะกับคนโมลูกสาว
ที่ได้ลูกสาวกลับเข้ามาอยู่
ลูกสาวสวยไหมคะ
มาก
สวยค่ะ
สมมงไหมจ๊ะ
สุดๆอ่า
เชียร์กันอยู่ใช่ไหม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ ชมรายการแล้วก็มานักข่าวทุกคนที่มาด้วยวันนี้แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องพลอยอมองดีนพลอยเนี่ยเวลาอยู่ในกองเนี่ย จะเป็นคนที่ตั้งใจมากตั้งใจทุกเรื่องตั้งใจทุกอย่างก็คือเราเก็บคะแนนตั้งแต่อยู่ใน ตั้งแต่ day one เลย
จับ จังหวะอ๋อสองคนสุดท้ายมีการแบบดีเบตนิดหน่อยเลือกยากไหมพี่ส้มกับ
เป็นลม โทษนะ
เออ
คือ ขอโทษนะแม่ขอขอถือถุยถุยลูก แม่ขอถือลูก
จริงใจไหมจริงใจไหมตอบแม่เลือก
แม่เป็นคนเป็นอย่างนี้แหละเนาะแม่แม่ไม่แอบหรอกแม่เป็นคนอย่างเงี้ยแม่เริ่มอองแล้วตอนนี้เพราะว่าแม่ยังไม่กินข้าวเมื่อกี้ถามอะไรนะลืม
เออเลือกยากไหมแม่ เออ เลือกยากไหมตอน
เลือกยากไหม
เลือกยากไหม
ตอนสองคน
คะ
ตอนตอนที่แบบ
น่ะ
มือสองคน
ว่าตอบคำถาม
เออ
อ่ะเรื่องยากใช่ไหมก็คือ พี่ไม่ได้เป็นคนเลือก
เออ
เออ
แต่พี่พอฟังคำตอบพี่ก็อุ๊ยตายคนนั้นก็สวยคนนี้ก็สวยแล้วแบบอยากจะสามีพี่บอกว่า
กรรม
มันน่าเสียดายตรงที่ว่าเธอมีมงกุฎแค่อันเดียวเพราะคนน่าจะมงได้เยอะมากเลยเขาบอกห้าคนที่ยืนเนี่ยมงได้หมด หมายถึงสามีพี่ส้มบอกนะพี่ส้มก็รู้สึกดีใจแต่อันนี้เราไม่รู้คนอื่นว่าไงนะแต่ว่าเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราเราจะเอาความตรงนี้ไปบอกกับสาวงามของเราอะแล้วก็ยินดีกับพลอยด้วยแล้วก็คะแนนที่ออกมาก็คือเป็นคะแนนของกรรมการตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
จ้ะ
เรารวมคะแนนตั้งแต่ต้นเลยแล้วก็จริงๆแล้วมันสูสีกันเยอะมากรู้ไหม มันสูสีแบบแบบเบียดเบียดกันมาเลย
อ่าอ่า
แล้วก็แต่ว่าพลอยก็หลุดออกมาเป็นนำโด่ง
อ่า
ขึ้นมาใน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 ช่วงแบบสองเบรกสุดท้ายอ่ะอ่ะเจ็ด
ครับขอถามความรู้สึกพี่ส้มเป็นยังไงบ้างหลายๆคนชื่นชมนอกจากว่าได้ตัวน้องพลอยมาแล้ว production การจัดงานคือทุกสิ่งทุกอย่างมัน
ได้ได้อ่านคอมเมนต์บ้างหรือยังคะ
ยังไม่มีเวลาอ่านคอมเมนต์เลย
มันจึ้งมากตอนนี้คนเขายกขึ้นอันดับหิ้งแล้วค่ะแม่
จริงเหรอคะขอบคุณนะคะ
เอ
ลูกสาวทุกคนแม่เหนื่อยมากขอบคุณนะคะ
อ ดีแล้วนะ เออ
ตั้งใจทำเนาะตั้งใจทำอยากจะแบบ
ค่ะ
อย่างวันแรกที่เราได้คุยกันถ้าแบบมีใครได้ไปได้คุยแซบโชว์ก็จะบอกว่าก็ขอให้ทำเต็มที่ในที่ไลน์คุยกับคุณณวัฒน์ก็บอก ตอนแรกก็บอกให้จัดในรายการบอกว่าเอาไม่อ่ะถ้าทำมาทำเต็มที่นะ แล้วก็ พูดคำไหนก็ต้องเป็นคำนั้น เพราะเราก็เป็นคนจริงพอสมควร
ค่ะ
ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยลากเลือด
ค่ะ
แต่ว่าได้ถ้าเกิดพี่ต้อมยังไม่ได้เห็นคอมเมนต์นะเดี๋ยวคืนนี้จะนอนดูคอมเมนต์ก็จะขอบคุณทุกคนมาก
โล่ง
บอสถึง
เลยที่
ใจนอนหลับแล้วใช่ไหมครับพี่ส้ม
อะไรนะคะ
โล่งใจนอนหลับแล้วใช่ไหมครับหลังจากที่
ตอนนี้อยากนอนมากเลยค่ะ ตอนนี้คือพร้อมไปเลยนะพร้อม
นั่นคือหลับสนิท
บอส
ไปเลยนะ
แล้วเพราะว่าหลังจากที่เครียดจากการจัดงานมาตั้งนานกลัวพี่กระเทยจะทัวร์ลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็เธออย่าทัวร์ลงแม่นะอย่าทัวร์ลงแม่จะขอบคุณที่ชมนะ จะเป็นกำลังใจมากๆเลย ไม่ใช่แม่คนเดียวนะ แม่คนเดียวไม่สามารถทำงานดีขนาดนี้ได้ ทีมงานทุกคนเก่งมาก ไม่ว่าจะเป็นทีมที่เป็นทีมของแม่เองคุยแซบโชว์หรือน้องเก๋ที่เป็น พี อาร์ ทุกคน director ทุกคนโชว์ production ทุกคนเก่งมาก แล้วก็ทำงานร่วมกันแบบเขาเข้าใจเขาทุกคนยอมลดถอยคนละก้าวเพื่อให้ทุกอย่างที่เป็น vision ที่เรามองออกมา แล้ววันนี้ได้สมใจนึกแล้วขอบคุณมากค่ะ
ถามความรู้สึกน้องพลอยดีกว่า มงลงหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ความตื่นเต้นความกดดันมันหายไปเลยไหมลูก
ก็ตอนนี้รู้สึกตื้นตันใจมาก จริงๆจะร้องไห้หลายรอบมาก แต่ว่าพยายามไม่ร้องไห้เพราะว่ายังอยากสวยอยู่
พลอยอ่ะพลอยอ่ะคุณพ่อเขาเสียตอนแปดขวบ
อ่า
แล้วก็ เขาก็เป็นเด็กที่สู้ชีวิตมาก เดี๋ยวเราคุยได้รู้จักชีวิตเขามากขึ้นในวันจันทร์นี้ที่รายการคุยแซ่บโชว์คนมงแล้วก็ทั้งห้าก็จะมา เนี่ยพลอยเป็นเป็นชีวิตที่น่าสนใจมากว่าส้มอ่ะคุยกับเด็กทุกคนอ่ะแล้วส้มก็อินกับทุกคนแล้วส้มถึงจะร้องไห้แบบว่าเธอฉันเข้าใจนะว่าคนนี้ไม่ได้ไม่ได้แล้วแบบความเป็นแม่แล้วมันก็แบบเนาะแต่ว่าขอพูดเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็คือขอย้อนกลับมาที่พลอยก็คือ อยากให้ดูคุยแซ่บโชว์วันจันทร์จริงๆเพราะว่าชีวิตพลอย เยอะส้มนั่งฟังเขาอ่ะมันเป็นแบบการไต่เต้าการที่เป็นเหมือนแบบเหมือนเจ้าหญิงแล้วก็ลงมาแล้วก็กลับขึ้นไปได้เจอคุณแม่หนูแล้วด้วยนะแล้วก็ใช่ลูกแม่สวยมากก็ก็
อ่า
อยากอยากให้ทุกคนได้ตามดูเป็นกำลังใจให้ชีด้วย
น้องพลอยคำตอบรอบ final เมื่อกี้เป็นคุณคุณพ่อด้วยเนาะ
มันก็เกี่ยวกับ
ใช่ค่ะคำตอบรอบ
เออ
final เป็นคุณพ่อที่เสียไปแล้วนะคะ คือพลอยอยากให้เขาเห็นในวันนี้ของพลอยว่าพลอยมาได้ถึงขนาดไหนแล้วใช่ค่ะ
คิดนานไหมคะว่าตัดออกมาว่าจะเป็นคนนี้ที่เราอยากพูดถึงตามคำถาม
จริงๆแล้วไม่ได้คิดนานค่ะ เหมือนเห็นภาพเขายืนอยู่ไกลๆ แล้วก็ภูมิใจกับเราในวันนี้ใช่ค่ะ
เหมือนจะมี emotion น้ำตาจังหวะจะตอบได้ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะมี emotion เยอะมากค่ะ เพราะว่าตอบจากใจจริงค่ะ
ก็ขอฝากน้องพลอยด้วยนะคะ อมองดีนกาเซ่นะคะ
มง มงนี้ได้มาก็ขึ้นทำเนียบตัวเต็งแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างเราจะเตรียมรับแรงที่จะเข้ามายังไงบ้าง
พร้อมรับมือค่ะ
เออพลอยมีอะไรดีๆที่จะมัดใจแฟนนางงามบ้างอ่ะขายของหน่อยได้ไหมลูก
อ่ะหนึ่งความสูง ความสวย แล้วก็ตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะ
ต้องมีปรับอะไรไหมครับน้อง
อ๋อ
เออ
พลอยสำหรับการที่จะเข้าไปสู่กองใหญ่
ขอโทษนะคะ
หนูต้องมีปรับอะไรไหมสำหรับการเข้าไปสู่กองใหญ่
อยากอยากพูดอะไรไหมคะ
อยากขออะไรแม่
ก็อยากที่จะ improve ในทุกๆด้านพลอยรู้สึกว่าคนเราต้อง improve ตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นพลอยจะ improve ในทุกๆด้านให้วันกองใหญ่พลอยจะทำได้ดีที่สุดค่ะ
เดี๋ยวเราช่วยกัน grooming ค่ะเหลืออีกเดือนหนึ่งใช่ไหมคะซึ่งพรุ่งนี้นางก็ต้องไปออกงาน เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามเชียร์น้องพลอยได้ที่งานไพรด์นะคะ น้องจะขึ้นรถเปิดประทุน
อ่า
คันแรกของเดอะมอลล์นะคะ
ความฝันในการ
ฝากฝากติดตาม
ความฝันในการเป็น Miss Universe Thailand หรือ Miss Universe ของพลอยเป็นยังไงบ้าง
ความฝันพลอยคืออยากเป็น Miss Universe ของโลกค่ะ
โอ้
อยากเป็นมงสามค่ะ
เออ
อยากถืออยากอยู่บนเวทีพร้อมมงกุฎแล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยค่ะ
แรงบันดาลใจเกิดขึ้นจากอะไร
แรงบันดาลใจเกิดขึ้นเพราะว่าพลอยรู้สึกว่าพลอยอยากที่จะ stand up ก็คือลุกขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนสำหรับผู้หญิงหลาย ๆ คน ให้เขาได้เห็นพลอยว่าพลอยสามารถทำได้ และทุกๆคนก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ
พี่ส้มตั้ง เวของตัวน้องพลอยไว้ว่า จะถึง ยังไงบ้างครับมงเท่านั้นหรือให้เขาทำอะไรยังไงบ้างณตอนนี้
เอาเรื่องจริงหรือว่าเอาเรื่อง
เอาเรื่องจริงแม่เอาเรื่องจริงไม่ต้องกลัวใครแล้วแม่ยังไง
แม่ต้องถ่อมตัวแล้วไหม คือคือเอาจริงนะถ้าเกิดเราทำงานส่งเราทำเต็มที่นะเหมือนอย่างวันเนี้ยที่ที่มีโอกาสได้ส่งพลอยพี่ก็เต็มที่แหละค่ะ ถ้าถามว่าหวังถึงไหนก็ ไปให้สุดทางเลยค่ะลูก
อ่า
อ่าเพราะตอนนี้แฟนนางงามยกยกให้แบบว่าขึ้นแท่นตัวเต็งแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากขอบคุณนะ
พลอยล่ะครับหวังกับตัวเองยังไงบ้างครับ เพราะว่าปีนี้เราคาดหวังถึงมงเลย
ก็พร้อมสู้ไปกับคุณแม่ส้มค่ะ
เออขอบคุณมาก
ดีใจมาก
ก็ สู้ๆนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษที่แม่อ้องนิดนึงนะยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะน้ำน้ำเขาก็ไม่ให้ทาน
ว้าว
มีอะไรอยากจะพูดถึงแฟนนางงามไหมครับ ที่เขาคอยเชียร์เราแล้วก็คอยสนับสนุนเรา
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาเชียร์พลอยและสนับสนุนพลอยพลอยฟัง ทุกๆคอมเมนต์จากทุกๆคน แล้วก็เก็บไว้ในใจ แล้วก็จะแผ่ความรู้สึกดีๆ ให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะจริงๆ
พร้อมเป็นตัวแทน
สามภาษาค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ไทยอังกฤษฝรั่งเศสคล่องเป๊ะโอ้ยไงล่ะ
อ่า
มา
จบการศึกษา top สิบของฝรั่งเศส
อ่า
คะแนน Dean's List คะแนนเต็ม
อ่า
ฉลาดมาพร้อมมงเบน
อ่า
อ่า
business beauty มีหมด
อ่า
อ่า
จบไฟแนนซ์จะเอาอะไรเอง
อ่า
จบไฟแนนซ์ก็เรื่องเงินล้วนๆแล้วเปล่า
อ่า
อ
อ่ะพี่ป้องพอมีลูกสาวเหมือนพี่สวยแล้วก็คบคนไหนแล้วลูกสาวคนเก่าเรามีนายังไง
รักเหมือนเดิม ตามกฎตามโหวตตามโหวตเหมือนเดิมตอนนี้ก็คือโหวตอยู่สองคน
เออ เออ
ลูกพีด้วย ลูกพลอยด้วยเออ
อ่า
จับมือไหมแม่
จับไปเลย เพราะคนไหนได้ก็ลูกฉันหมด
โอเคอาพลอยมีอะไรอยากฝากแฟนนางงาม อีกทีหนึ่งให้ให้กลับติดตาม
ค่ะ
ให้มาเชียร์กันเราให้มันเออ
TikTok หนูอะไรอย่างเงี้ยลูก
ได้ค่ะก็ฝากเข้าด้อมบีซูบีซูนะคะ
เออ
นะ แล้วก็มี TikTok อมองดีนพลอย ไอ จี ก็อมองดีนพลอยนะคะ Facebook อมองดีนกลาเซ่ค่ะ
อ่า
เออเออไม่ต้องให้บอกเก่งมาก ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะทุกคน